สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกียร์ฟันธงนะครับตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นชื่อช่องว่าเกียร์บอลเต็งนะครับแต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อละหลายคนก็น่าจะเห็นโลโก้ใหม่ของเราแล้วนะครับหลังจากนี้ไปก็เป็นเกียร์ฟันธงนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นค่ำคืนวันอังคารที่5สิงหาคม 2568 นะครับ คืนนี้ครับผมจะเจาะลึก3คู่ดังค่า XG ชัดเปอร์เซ็นต์ชนะชัดแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของแนวโน้มตลาด ว่าจะมีการขยับหลอกหรือเปล่าอยากรู้ว่าคู่ไหนกันบ้างดูคลิปนี้กันให้จบนะครับและก็อย่าลืมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาที่ผมลงแนวทางในทุกๆวันนะครับก็จะได้ขึ้นแจ้งเตือนให้พวกท่านเข้ามาดูคลิปกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ส่วนใครที่อยากตามแนวทางจริงๆที่ผมคัดเองแล้วก็ลงทุนเองเนี่ยนะครับก็ส่งข้อความ inbox เข้ามาส่วนตัวได้หรือไม่นะครับก็เอาแอดตรงรูปของผมเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีแอดไว้ให้อยู่นะครับไปเพิ่มเพื่อนที่บ้านสีเขียวและเรามาเจอกันในบ้านได้นะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับติดตามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์กันไป3คู่เหมือนเดิมนะครับโดยที่คู่แรกในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับผมจะขอเจาะลึกกันไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบคัดเลือกนะครับนัดแรกนะครับก็เป็น รอบ3รอบ4แล้วนะครับวันนี้เนี่ยจะเจาะลึกไปที่คู่ดึกสุดนะครับก็คือ Glasgow Rangers จะพบกับวิกตอเรียพาวเซนนะครับโดยที่คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า Ranger เนี่ยดูจะมี ทุกทีมที่ดีกว่านะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของหลายๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันไปพร้อมกันแล้วกันนะครับส่วนคู่ถัดไปครับคู่ที่2นะครับผมจะไปต่อกันที่บอลตี 2:15นะครับก็คือบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอัคราเนสจะเปิดบ้านพบกับวาลูเลยวิกเป็นทีมจ่าฝูงด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอัคราเนสเจอศึกหนักแน่นะครับแต่อยากรู้ว่าอัคราเนสจะไหวไหมหรือวาลูจะยิงขาด เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันได้นะครับ ส่วนคู่ถัดไปครับคู่สุดท้ายนะครับผมจะไปเจาะลึกกันที่บอลเช้ากันบ้างนะครับ 6:30 ครับเป็นบอลลีกส์คัพนะครับเป็นบอลอเมริกาใต้นะครับก็จะมีทีมจากสหรัฐอเมริกาอย่างโคลัมบัสครูนะครับจะเปิดบ้านพบกับคลับเลออนนะครับคู่นี้ก็มีรายละเอียดหลายเรื่องให้ต้องคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ทางด้านของโคลัมบัสครูเนี่ยมีผลงานที่ดีในลีกมากตอนนี้นะครับแต่ว่าคลับเลออนเองผลงานย่ำแย่มากๆนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดของคู่นี้เป็นยังไงนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับโดยสำหรับ3คู่นี้นะครับใครที่คิดกำลังจะกดบินในค่ำคืนนี้นะครับก็อย่าเพิ่งรีบร้อนกันไปนะครับอยู่ฟังคลิปให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดของคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับไม่รอช้านะครับขอไปกันที่คู่ใหญ่ก่อนเลยนะครับ ตี 1:45 กลาสโกว์เรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับวิกตอเรียเพลเซนนะครับโดยที่เพลเซนเนี่ยเป็นทีมจากเช็กนะครับก็ถือว่าผลงานโดยรวมเนี่ยนะครับทั้งคู่ถือว่ามีผลงานที่ดีพอๆกันนะครับแต่เรามาดูทางฝั่งของเรนเจอร์กันก่อนนะครับเรนเจอร์เนี่ยมีผลงานใน 5 เกมหลังสุดที่ยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ชนะได้ 1 นัดนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะพานาติไนกอส 2-0 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะบุกไปเสมอกับมอเตอร์เวล 1-1 นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยขึ้นนำมอเตอร์เวลก่อนด้วยนะครับแล้วก็มาโดนในช่วงท้ายๆเกมจบด้วยการเสมอกันไปนะครับในขณะที่ทางฝั่งของวิกตอเรียเพลเซนจากเช็กนะครับผลงานใน 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ 2 จาก 5 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีครับด้วยการที่บุกไปถล่มเซอร์เวตถึง 3-1 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูสถิติการพบเจอกันมาเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันบ้างนะครับเพราะว่าเป็น2ทีมที่มีชื่อทั้งคู่นะครับเป็นทีมที่ชื่อดังทั้งคู่นะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของสถิติส่วนตัวของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ โดยสถิติทั้งคู่เนี่ยนะครับทางด้านของเรนเจอร์กันก่อนแล้วกันนะครับใน UCL เนี่ยนะครับผลงาน win rate อยู่ที่ 100% นะครับถ้าเป็นเกมในบ้านนะครับ ส่วนค่า XG เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 1.76 นะครับแล้วก็ AVG หรือว่าประตูรวมประมาณ 2 ประตูนะครับก็ถือว่าทำประตูได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนในเรื่องของค่าอื่นๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ใช้ได้นะโอกาสยิงเข้ากรอบก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีพอสมควรนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของวิกตอเรียเพลเซนกันบ้างครับสถิติ win rate เนี่ยในเกมเยือนอยู่ที่ 100% นะครับแล้วก็ค่า XG เนี่ยอยู่ที่ 2.42 นะครับถ้าเป็นเกมเยือน 1.86 ก็ถือว่าเยอะกว่าเรนเจอร์อีกนะครับส่วนสกอร์หรือว่าการทำประตูได้เนี่ยในเกมเยือนเนี่ย3เลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนใช้ได้นะครับใน AVG รวมก็ถือว่าทำได้ไม่เร็วนะครับ AVG ก็ประมาณสัก 62% นะครับถ้าเป็น possession AVG นะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเกมเยือนก็อยู่ประมาณ 41% นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของ แนวต้านหรือว่าในเรื่องของแนวโน้มตลาดกันบ้างแล้วกันครับ คู่นี้ครับแนวโน้มตลาดวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างให้ทางฝั่งเรนเจอร์พอสมควรนะครับเพราะว่าเรนเจอร์วันนี้เปิดแรงพอสมควรนะกับการที่เล่นที่บ้านตัวเองก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเลือกเปิดมาเนี่ย 0.75 เลยนะครับโดยที่วันนี้เรนเจอร์ขอแค่ชนะ1ประตูเราก็เฮกันแล้วนะครับโดยที่เรามาดูในเรื่องของราคาพูเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นราคาพูที่ค่อนข้างจะสูสีนะครับ ถ้าเรนเจอร์ชนะ 1.8 หลังๆมาเนี่ยไหลมาเป็น 2.14 แล้วนะครับเสมอกันเนี่ยจ่ายอยู่ 3.55 นะครับแล้วก็พาวเซนชนะเนี่ยจ่ายอยู่ 3.85 แต่หลังๆก็ไหลลงมาเหลือ 2.91 แล้วนะก็แสดงเห็นว่าตอนนี้พาวเซนก็เริ่มจะมีภาษีที่ดีขึ้นแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของสูงต่ำกันบ้างครับสูงต่ำวันนี้นะครับก็จะสังเกตว่าทางด้านของวิกตอเรียพาวเซนเนี่ยนะครับปกติแล้วเวลาเล่นกับทีมที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหน่อยเวลาเกมเยือนเนี่ยมักจะทำประตูได้เยอะนะครับแต่วันนี้เจอเรนเจอร์ในบ้านผมว่าก็คงลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับกับการที่จะทำประตูเป็นกอบเป็นกำอะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่าจะมีเกมรุกที่โดดเด่นก็ตามนะครับแล้วน้ำสูงต่ำเนี่ยก็แบ่งรับแบ่งสู้มากนะครับเปิดที่ 2.5 นะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในวันนี้สูงต่ำก็ยังไม่ค่อยน่าที่จะยุ่งเท่าไหร่นะครับแต่คราวนี้ครับสำหรับคู่นี้นะครับผม ขอมองแบบนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยวันนี้เรนเจอร์เองเนี่ยยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นะครับโดยที่ผู้เล่นตัวหลักด้วยนะครับอย่างดูยอนสเตอร์ลิงนะครับวันนี้ยังไม่พร้อมลงสนามเจ็บตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะครับก็น่าจะยังไม่พร้อมต่อไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวสำรองอีก2รายนะครับในขณะที่พาวเซนเองวันนี้ถือว่าพร้อมกว่าชัดเจนมากเพราะว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับ คู่นี้ครับในเรื่องของการคาดการณ์ผลสกอร์ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมยังมองว่า Glasgow Rangers เหมือนจะดีนะครับแต่พอเราเริ่มมาดูในเรื่องของ แนวโน้มตลาดณเวลานี้นะครับ Ranger เปิดแรงนะครับแล้วก็ drop ลงมาตอนนี้เหลือ 0.25 แล้วนะครับการ drop ลงมาแบบนี้เนี่ยถามว่าหลายคนอาจจะถามผมว่าแนวโน้มตลาดมันหลอกหรือเปล่าครับพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าแนวโน้มตลาดหลอกนะครับคู่นี้ผมมองว่าเป็นแนวโน้มตลาดที่ค่อนข้างจริงใจ ด้วยความที่ว่าเรนเจอร์เปิดมาถือว่าค่อนข้างแรงเกินไปนิดนึงนะครับแล้วก็การปรับลงมาเนี่ยก็เหมือนยิ่งอยากให้เราเชียร์เรนเจอร์แปลกๆแล้วเรนเจอร์วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับมันก็ยิ่งดูแล้วค่อนข้าง อยากให้เราเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับและก็ด้วยที่สำคัญเลยนะครับเป็นเรื่องของตัวผู้เล่นอย่างดูยอนสเตอร์ลิงไม่อยู่เนี่ยผมว่าเกมรุกเรนเจอร์ก็น่าจะมีปัญหาพอสมควรในการเจอกับวิกตอเรียพาวเซนนะครับผมว่าเกมเยือนพาวเซนก็ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกวันนี้นะครับผมฟันธงครับว่าวิกตอเรียพาวเซนเนี่ยไม่น่าจะบุกมาและแพ้นะครับดูจากในเรื่องของราคาพูด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะมาทางพาวเซนแล้วนะครับก็เชื่อว่าวันนี้เชียร์ที่พาวเซนเป็นคู่แรกได้เลยครับ ไปกันต่อที่คู่ถัดไปนะครับคู่ที่2นะครับผมขอ ไปกันที่บอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่17นะครับอัคราเนสครับจะเปิดบ้านพบกับวาลูเลยยับวิกนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ IA อัคราเนสนะครับก็ถือว่ามีผลงานโดยรวมที่ไม่แย่นะครับพวกเขาเนี่ย5นัดหลังสุดชนะได้2นะครับแล้วก็แพ้ไป3โดยที่เกมล่าสุดเนี่ยอัคราเนสก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับ KA อาคูเรลี่2-0นะครับในขณะที่ทางฝั่งของวาลูเลวิกเนี่ยเป็นทีมจ่าฝูงณเวลานี้ผลงานดูดีครับ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะได้3แล้วก็มีแพ้ในเกมล่าสุดนะครับต่อสปายริสคาวนาสนะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นเกม UCL ด้วยนะครับแพ้ไป1-2นะครับ สำหรับคู่นี้ครับสถิติการพบเจอกันมาเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นวาลูครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ5ครั้งหลังสุดที่เจอกันวาลูชนะไปได้ถึง3ครั้งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เสมอกันอยู่1ครั้งนะครับเกมล่าสุดที่วาลูเล่นกับอัคราเนสเนี่ยวันนั้นเขาถล่มอัคราเนสไปถึง6-1ก็ถือว่าเป็นทีมที่เกมรุกโดดเด่นมากๆนะสำหรับวาลูในซีซั่นนี้นะครับ เรามาดูสถิติกันบ้างดีกว่านะครับของคู่นี้ครับ IA อัคราเนสนะครับถือว่ามี win rate ในบ้านอยู่ที่ 29% นะครับในขณะที่ทางฝั่งวาลูเนี่ยมีอยู่ 50% นะครับถ้าเป็น win rate ในเกมเยือนนะครับในขณะที่ average goal ครับประตูรวมเนี่ยอัคราเนสอยู่ที่ 2.43 นะครับในขณะที่ทางฝั่งของวาลูนั้นมี 3.88 นะครับ ส่วนการทำเข้าประตูนะครับหรือว่าโอกาสในการสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย IA อาคาเนสเนี่ยอยู่ที่ 1.44 นะครับในขณะที่วาลูนั้นเกมเยือนก็พอๆกันนะครับ 1.41 เท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับถ้าเป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็พอมาดูในเรื่องของการเสียประตูเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับพอๆกันนะครับ 1.71 กับ 1.75 นะครับผมว่าพอเป็นเกมเยือนปุ๊บเนี่ยวาลูดู drop ไปเยอะเหมือนกันนะครับกับความที่เหนือกว่าของพวกเขานะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องสถิติการยิงเข้ากรอบกันบ้างดีกว่านะครับสถิติการยิงเข้ากรอบในวันนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ดูนะครับก็ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานทั้งคู่นะครับทางด้านของ IA อาคาเนสเนี่ยอยู่ที่ 4.43 นะครับในขณะที่วาลู 5.25 นะครับรวมๆกันเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณสัก 5.0 นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมว่ากลางๆนะครับ คู่นี้ครับพอเราดูจากพวกนี้แล้วเนี่ยผมยังมองว่าสูสีกันนะครับคู่นี้คราวนี้เราต้องมาดูในเรื่องของแนวโน้มตลาดกันหน่อยครับ สำหรับแนวโน้มตลาดในวันนี้นะครับ IA อัคราเนสถือว่ามาเป็นรองนะครับวันนี้ขอต้องยันเสมอให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับหรือแพ้ไม่เกิน1ลูกเราก็จะเฮกันนะครับส่วนถ้าใครเชียร์วาลูเนี่ยก็ต้องชนะถึง2ประตูนะครับเราถึงจะได้เฮนะครับซึ่งราคาพูเนี่ยก็ถือว่าจ่ายทางฝั่งของวาลูเรยวิกอยู่ที่ 1.50 นะครับถือว่าโอกาสชนะสูงนะครับแล้วก็เสมอเนี่ยจ่ายอยู่ตั้ง 4.5 เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าที่จุดสังเกตเนี่ยก็คืออัคราเนสชนะเนี่ยจ่ายอยู่ 4.75 เท่าๆกับเสมอเลยนะครับความเป็นจริงแล้วควรจะต้องแบบไปถึง 5-6 ได้นะผมว่านะเพราะว่าในเมื่อเสมอจ่ายอยู่ตั้ง 4.5 แล้วนะครับผมว่าเป็นอะไรที่แปลกกับราคาพูวันนี้พอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของสูงต่ำครับวันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ2ทีมนี้เนี่ย คือต้องเปิดแรงอยู่แล้วนะครับลีกไอซ์แลนด์เนี่ยเวลาเปิดสูงต่ำเนี่ยมักจะเปิดค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ 3.5 ก็ถามว่าลุ้นได้ไหมผมว่า ก็ยังไม่ค่อยน่าลุ้นนะครับดูจากในเรื่องของกระแสน้ำก็ 0.85 ไปทางต่ำนะครับผมว่าก็ยังไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าวันนี้โอกาสมีประตูถึง2ฝั่งไหมมีนะครับผมว่าโอกาสมีประตูทั้ง2ฝั่งเลยนะครับแต่ว่าจะจบ 1-1 ไหมหรือว่า 2-1 ไหมอะไรเงี้ยผมว่าประมาณนั้นอาจจะไม่เกิน 3.5 นะเท่าที่ผมมองจากในเรื่องของค่า XG แล้วก็ในเรื่องของสถิติในเกมเยือนแต่ละทีมนะครับผมว่าก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมกับแนวโน้มตลาดเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ถ้าถามผมว่าวันนี้ผมจะวิเคราะห์ยังไงกับคู่นี้นะครับ ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทั้ง2ทีมถือว่ามีตัวผู้เล่นใกล้เคียงกันนะครับคือไม่ได้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับจากที่ผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ แต่ว่าในเรื่องของแนวโน้มตลาดวันนี้ครับทุกท่านผมอยากให้ทุกคนแบบ ชั่งใจนิดนึงกับการที่จะเชียร์จ่าฝูงอย่างวาลูนะครับคืออย่างนี้ครับวาลูเลวิกเนี่ย พอเป็นเกมในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีครับ แต่พอเล่นเกมเยือนปุ๊บเนี่ยสถิติจะลดลงไปอย่างมากนะครับแล้วจากที่ผมไล่สถิติของวาลูในเกมเยือนมาเนี่ยต้องบอกว่าวาลูเกมเยือนมักจะชนะใครไม่ค่อยขาด นะครับบวกกับช่วงเวลานี้ครับวาลูเนี่ยมีโปรแกรม UCL ขั้นนะครับไม่ใช่ UCL สิ ECL นะครับหรือว่าทางด้านของฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับขั้นอยู่นะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเจอกับสปายลิคคาวนาสอย่างที่บอกไป นะครับส่วนทีมอย่างอาคาเนสเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเตะในรายการนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความฟิตผมว่าทางฝั่งอาคาเนสฟิตกว่าแน่นอนแล้วที่สำคัญวันนี้ครับดูจากแนวโน้มตลาดเนี่ยมีการขยับหลอกอย่างชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของ line up ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับเพราะ line up เนี่ยมันเป็น line up ที่เล่นกันแบบเต็มที่ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับไม่ได้มี line up อะไรแต่มีการขยับไปแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นการขยับหลอกของทีมที่เหนือกว่าอย่างทีมอย่างวาลูพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับใครที่จะเชียร์วาลูเรยวิกนะครับทุกคนจะต้องเชียร์ไปที่ 0.75 เท่านั้นนะครับหรือ 1 เมล็ดเท่านั้นนะครับถ้าอยากเสี่ยง แต่ผมมองว่าโอกาสเสมอกันและโอกาสที่จะชนะได้เพียงแค่เฉือนๆเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมฟันธงได้เลยครับว่าอัคคาเนสวันนี้ครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยหรือถ้าเกิดแพ้จริงๆจะแพ้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับเชียร์ได้เลยนะครับที่อัคคาเนสครับ ไปต่อกันที่คู่ถัดไปนะครับคู่ถัดไปเนี่ยขอไปกันที่บอลเช้าครับ 6:30 บ้านเรานะครับเป็น บอลนอร์ทอเมริกานะครับลีกครับครับโคลัมบัสครูครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับคลับเลออนครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูผลงานส่วนตัวของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ทางด้านของโคลัมบัสครูนั้นพวกเขามีผลงานที่ใช้ได้เหมือนกันครับ5นัดหลังสุดชนะได้2แล้วก็แพ้เพียงแค่2นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคือนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะพูอีบาร่ามา3-1นะครับในขณะที่ทางฝั่งคลับเลออนครับผลงานไม่ดีเลยครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวต่อชีวาสเท่านั้นเองและนอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าแพ้ไปถึง3เลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปแพ้นิวยอร์กซิตี้มา2-0นะครับ โดยที่คู่นี้ครับถ้าเรามาดูในการเก็บแต้มตารางคะแนนเนี่ยเราจะเห็นว่าตารางคะแนนตอนนี้ของโคลัมบัสครูเนี่ยอยู่ที่อันดับ11ส่วนคลับเลออนเนี่ยอยู่อันดับที่29ยังไม่ชนะใครนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องความสามารถเนี่ยก็ต้องยกให้โคลัมบัสครูอยู่แล้วนะครับที่เหนือกว่านะครับแต่คราวนี้เรามาดูในเรื่องสถิติกันหน่อยดีกว่าครับ สถิติวันนี้ครับโคลัมบัสครูนะครับถือว่ามี win rate ในบ้านอยู่ที่ 83% เลยถือว่าเยอะมากครับในขณะที่คลับเลออนนั้นมีสถิติชนะเกมเยือนแค่ 0% นะครับถ้าเอาในรายการนี้นะ ส่วน Average Goal เนี่ยโคลัมบัสครูก็เยอะมากเลยนะครับ 3.17 นะครับในขณะที่คลับเลออนเนี่ยถือว่ามี AVG ที่เยอะเหมือนกัน 3.0 นะครับก็ถือว่าคู่นี้ถ้ามองดูตามนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับในเรื่องของสกอร์ก็ถือว่าทางด้านของโคลัมบัสครูเยอะนะครับอยู่ที่ 2.0 เลยนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเสียประตูเนี่ยก็อยู่พอๆกันนะครับ ส่วนค่า XG ครับการสร้างสรรค์โอกาสครับก็ถือว่าโคลัมบัสครูทำได้นะครับ 1.82 เลยนะครับในขณะที่ทางฝั่งของคลับเลออนเนี่ยอยู่ที่ 1.28 เท่านั้นนะครับผมว่าคู่นี้เนี่ยถ้ามีประตูเนี่ยก็อาจจะเป็นทางฝั่งของโคลัมบัสครูซะมากกว่านะครับที่มีประตูนะครับแต่ว่าทางฝั่งคลับเลออนเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเฉือนๆได้สักลูกนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็อาจจะมองสูงได้นะครับคู่นี้เท่าที่ดูจากสถิตินะครับแต่คราวนี้ขอไปดูในเรื่องของแนวโน้มตลาดแล้วก็การยิงเข้ากรอบกันหน่อยนะครับการยิงเข้ากรอบวันนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับเพราะว่า ทางฝั่งของโคลัมบัสครูเนี่ยมี 5.80 นะครับส่วนเลออนเนี่ยมี 4.40 นะครับก็ถือว่าไม่เยอะทั้งคู่นะครับ แนวโน้มตลาดวันนี้ครับโคลัมบัสครูกับคลับเลออนนะครับเปิดมาเนี่ยโคลัมบัสครูเหนือกว่านะครับโดยวันนี้บังคับชนะ2ประตู ถามว่าในเรื่องของแนวโน้มตลาดแบบนี้ดีไหมผมก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าพอใช้ได้แค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าดูจากน้ำเนี่ยเปิดมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบ่งรับแบ่งสู้ชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วถูกไหมครับนะฮะในขณะที่ทางฝั่งของในเรื่องของราคาพูเนี่ยก็จ่ายโคลัมบัสครูอยู่ 1.5 นะครับเสมอกัน 4.35 นะครับคลับเลออนชนะก็ 5.10 นะครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าราคาพูปกตินะครับไม่ได้มีอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกๆนะคู่นี้ปกติคราวนี้ในเรื่องสูงต่ำครับสูงต่ำคู่นี้เปิดค่อนข้างใช้ได้นะครับ 3.75 แล้วก็น้ำเนี่ยเทไปทางด้านสูงนิดนึงนะครับ คู่นี้ผมว่ามองสูงก็น่าจะดูดีนะครับแต่คราวนี้ครับ คู่นี้เนี่ย ผมจะต้องไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับเพราะว่าโคลัมบัสครูวันนี้ครับยังจะขาดนักเตะตัวหลักๆนะอย่าง โมฮัมเหม็ดฟาซี่นะครับก็ยังไม่พร้อมในเกมวันนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวสำรองนะครับอย่างฮาเก้นนะครับหรือว่า จะเป็นทางด้านของกามาโชนะครับก็ยังไม่พร้อมนะครับแต่ตัวหลักๆเนี่ยอย่างลอสซี่เนี่ยก็พร้อมนะครับวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของคลับเลออนวันนี้ถือว่าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็น่าจะขนผู้เล่นชุดหลักลงได้ครบนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้ก็เป็นเกมบอลถ้วยนะครับเป็นการเก็บแต้มเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังกับตัวผู้เล่นตัวจริงมากนะขนาดนั้นละกันนะครับ คราวนี้ผมขอมาพูดถึงแนวโน้มตลาดกันหน่อยครับ สำหรับวันนี้ทุกคนครับ ผู้เล่นของคลับเลออนกับโคลัมบัสครูเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าโคลัมบัสครูเนี่ยดูไม่พร้อมเท่ากับคลับเลออนด้วยซ้ำนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจากที่ผมบอกไปไหมครับคล้ายๆกับคู่เมื่อกี้เลยก็คือในเรื่องของแนวโน้มตลาดเนี่ยมีการขยับหลอกชัดเจนมากๆนะครับคู่นี้นะครับเพราะว่าในเรื่องตัวผู้เล่นไม่ได้มีผู้เล่นอะไรที่กลับมาแล้วก็ไม่ได้มีผู้เล่นที่เพิ่มเติมนะครับแต่พอแนวโน้มตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงนะครับที่เราจะเชียร์โคลัมบัสครู และที่สำคัญนะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นเกมบอลถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าเขาจะเล่นจริงจังขนาดนั้นนะครับในตอนนี้โคลัมบัสครูเองก็ถือว่ามีแต้มที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะผมเชื่อว่าในวันนี้โคลัมบัสครูมีโอกาสเฉือนชนะเท่านั้นนะครับถามว่าจะไปถึงแบบ2ประตูไหมผมว่าก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงได้เลยครับว่าโคลัมบัสครูจะชนะไม่เกิน1ประตูแน่ครับหรือโอกาสเสมอเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วผมค่อนข้างชอบด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ยมองคลับเลออนกันได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้ง3คู่แล้วนะครับที่ผมฟันธงมาให้นะครับเป็นการคัดมาแล้วนะครับจากแนวโน้มตลาดที่ชัดเจนแล้วก็สถิติ XG แล้วก็ในเรื่องของราคาตลาดที่ จากประสบการณ์นะครับอันนี้คือคัดจากประสบการณ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวิเคราะห์แบบนี้ครับอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆนะครับแต่ผมเคยบอกทุกคนแล้วนะครับการจะวิเคราะห์บอลสักคู่หนึ่งไม่ได้มองแค่จากทีมไหนเก่งกว่าทีมไหนเท่านั้นนะฮะถ้าคุณมองแค่นั้นคุณมีโอกาสพลาดสูงครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาประสบการณ์อย่างที่ผมวิเคราะห์เนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองคุณจะไม่โดนกระแสบอลหรือว่าแนวโน้มตลาดหลอกคุณนะครับ ถึงแม้ผลงานจะดีกว่าแต่ตลาดมันหลอกคุณได้เสมอนะครับคุณลองสังเกตที่ผมวิเคราะห์มาทุกวันได้ว่าแนวโน้มตลาดมันหลอกคุณจริงหรือเปล่านะครับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วแล้วอยากได้แนวทางแบบจากประสบการณ์แบบนี้จากแนวโน้มตลาดแบบนี้แบบส่วนตัว เข้าครอบครัวผมได้นะครับที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์หรือตรงนี้ได้เลยครับรูปผมเนี่ยจะมีมาให้อยู่ @fng56 ตามเข้ามาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับและไปเจอกันในบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผมเกียร์ฟันธงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในบ้านสีเขียวนะครับสวัสดีครับ